มาเอาโชคเอาลาภด้วยกันจ้าพี่น้อง วันนี้อ้อมมาจุดธูปขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะคะ ตรงที่อ้อมได้เอาข้าวมาให้น้องหมาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ถัดจากต้นร่มโพร่มไทรใหญ่มานะคะ อันนี้เป็นอีกที่ที่ เลยกันมาประมาณ 50 เมตรนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะมีจอมปลวกใหญ่มากเนี่ยค่ะ ตรงซ้ายมือค่ะ เป็นจอมปลวกใหญ่แต่พอดีว่าเอาไปทำเป็นที่บังฝนให้น้องหมานะคะ ก็ไม่เป็นไร อ้อมก็เลยจะถือโอกาสนะคะ มาจุดธูปเพื่อขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เผื่อว่าจะได้มีโชคมีลาภเพราะว่าตรงนี้อ้อมก็เอาข้าวมาให้น้องหมาเหมือนกันนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาว่าถ้าเกิดถูกหวยรวยเบอร์ก็จะได้เอาเงินไปซื้อข้าวซื้ออาหารซื้อไก่มาให้น้องหมาอีกนะคะ แล้วก็ได้อุทิศบุญกุศลจากการที่เอาข้าวให้น้องหมาจรจัดได้กินนะคะ ก็อุทิศให้กับเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งสัมภเวสีผีเร่ร่อนทั้งผีเปรตทั้งหลายนะคะ แถวๆนี้ก็เป็นป่ามันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นป่ามันแต่ว่าอย่างเมื่อก่อนก็เป็นป่าที่แบบก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็น่ากลัว ก็อาจจะมีสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น อาจจะมีวิญญาณอะไรที่เขาอาจจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด คือเขาเรียกว่าวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนนะคะ เราก็ทำบุญให้เขา เพราะว่าผีพวกนี้จะไม่มีญาตินะคะ ไม่มีญาติทำบุญให้เขา เราก็จะเป็นตัวแทนทำบุญให้เขา <laughs> อันนี้น้องหมามาดมธูปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาโพล้เพล้คือ 6:30นะคะ 6:30อ้อมว่าจุดช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะมีมนต์ขลังดี เขาเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคยจุด เวลาเนี้ยช่วงค่ำๆอย่างนี้นะคะ ได้ที่ว่าถูก3ตัวโต๊ดนะคะ รอบนั้นนะคะ อ้อมก็เลยลองมาจุดช่วงค่ำๆอย่างนี้ดูอีกนะคะ เผื่อว่าจะได้มีโชคมีลาภเนาะ ก็เผื่อไว้นะคะ เมื่อวานอ้อมก็พาเพื่อนๆไปจุดตรงต้นร่มโพร่มไทรนะคะ แล้วก็มีเสียงเด็กแปลกๆนะคะ เมื่อวานคลิปเมื่อวานนะ มีเสียงเด็กแล้วก็เหมือนช่วงท้ายเด็กพูดด้วยว่า ถึกหวยอยู่บ่ประมาณนี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากนะคะเพื่อนๆอ้อมก็ตอนแรกก็ขนลุกนะคะ แต่ว่าถามว่ากลัวไหมอ้อมก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเหมือนเรามาดีค่ะ เราไม่ได้ มาทำร้ายเขาไม่ได้มาทำอะไรไม่ดี เพราะว่าเรามาเอาข้าวมาให้หมาเฉยๆ แล้วก็เราก็ทำบุญให้เขาด้วย เขาอาจจะมาสื่อสารเราให้เรารู้นะคะ ว่าเขาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงข้างหน้านั้นนะคะมีน้องกุมารด้วยนะคะ องค์ใหญ่อยู่เหมือนกัน เหมือนมีคนเข้ามาทิ้งไว้ แล้วน้องก็เหมือนกับไม่มีที่ไปหรือว่าหิว เขาอาจจะมาขออะไรอ้อมกินก็ได้นะคะ เดี๋ยววันหน้าอ้อมก็เอาน้ำแดง เอานม เอาขนมไปให้เขานะคะ แล้วก็มันก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ ว่าบางคนอาจจะมองว่างมงาย แต่ว่าอ้อมก็ไม่ได้มาโกหกนะ อย่างเมื่อวานอ่ะ อ้อมเพิ่งมาได้ยินเสียงตอนที่ ตัดคลิปนะคะ ก็ตกใจก็รีบไปเรียกน้องมาดูน้องที่เอาข้าวไปให้น้องหมาด้วยกันนะคะนั่นเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่เด็ก แต่เสียงที่แทรกเข้ามาเมื่อวานคือเป็นเสียงเด็ก เด็กแบบเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะ ทั้งๆที่อ้อมไปกับน้องก็มีกันไปแค่2คน มีอ้อมกับน้องแค่2คน แล้วตอนอ้อมนั่งไหว้ตั้งแต่แรกก็ไม่มีเสียงไม่เห็นจะมีเสียงเด็กแทรกขึ้นมา แต่พออ้อมเดินไปเอาข้าวไปให้น้องหมาพักหนึ่งก็มีเสียงขึ้นมา มีเสียงเด็กคุยกันกับเสียงแม่เนาะประมาณเสียงแม่แหละ จนอ้อมเดินกลับมา เสียงก็คือหายไปเลย แล้วอ้อมก็นั่งสวดมนต์ก็ไม่มีเสียงเด็กขึ้นมาแทรกอีกเลย จนจบคลิป จนหวยจนเลขออกครบ3ตัวแล้วก็จบคลิปโดยไม่มีเสียงเด็กขึ้นมาแทรก มันก็แปลกนะคะเพื่อนๆมันก็แปลกดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ในเมื่อเขามาให้เราได้ยินแล้วสำหรับอ้อมนะ เดี๋ยวอ้อมก็ไปทำบุญให้เขาค่ะ จะได้ให้เขารู้ว่าเรามาเป็นมิตรเขา เขาก็จะได้ให้โชคให้ลาภเรากลับคืนมานะคะ ยิ่งกุมารน่ะ น้องกุมารยิ่งพวกนี้ยิ่งให้ดีนะ กุมารน่ะไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอ่ะเขาจะมีความเฉลียวฉลาด เฉลียวฉลาดแล้วก็เขาจะคือถ้าเขาก็จะมีความว่าถ้าเกิดเราถูกหวยแล้วเราจะเอาขนม เอาของเล่น เอานมไปให้เขาไง เขาก็จะอยากได้อยากกินของจากเรา อยากจะได้ของเล่นจากเราอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ถึงจะให้โชคให้ลาภเรานะคะ ครบ3ตัวแล้วจ้ะพี่น้อง ดูกันเอาเด้อ ใครมองเห็นเป็นเลขอะไรก็มองกันเอานะคะ ป๊าดเลขนี้เนาะ ถ้าเกิดจุดงวดที่แล้วแล้วออกเป็นเลขนี้เนี่ย จะไม่รวยกันเละหมดบอกพวกเราพี่น้องจ๋า <laughs> ดูเอาเด้อ805 โอ้ย58บ่งวดนี้ฮะ58พี่น้อง <laughs> มันหมานเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า